ชุดที่แล้วเราได้บริหารไหล่แบบปกตินะคะ คือสำหรับเหมาะสำหรับพวกที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะ แต่คราวนี้ครูจะแนะนำการบริหารไหล่แบบเข้มข้น
Okay.
ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานของการออกกำลังกายมาบ้าง มีความแข็งแรงพอนะคะ ที่จะทำท่าปกติแล้วกลับมาทำแบบเข้มข้นโดยที่ไม่เกิดอันตรายค่ะ เราลองชมกันค่ะ ท่าที่หนึ่งแมวยกแขนนะคะ แต่ว่าครูแนะนำว่าขอให้ใช้อุปกรณ์สักนิดหนึ่งซึ่งหาซื้อไม่ยากนะคะ เป็นบล็อกโยคะแบบนี้ค่ะ เราวางบล็อกไว้ด้านหน้านะคะ ความกว้างของบล็อกก็น่าจะเท่ากับความกว้างของไหล่ของผู้ฝึกค่ะ แล้วก็ผู้ฝึกนั่งทับส้นในท่านี้ แล้วก็เข้าสู่ท่าคลานแต่ให้มือวางบนบล็อกนะคะ โน้มตัวมา ยกสะโพกขึ้น แล้วก็จัดตำแหน่งหัวเข่าชิดกัน หัวเข่าอยู่ตรงข้อต่อสะโพกนะคะ เมื่อวัดระดับความกว้างของบล็อกเท่ากับความกว้างของไหล่แล้วให้ขยับออกเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งเซน ข้างละหนึ่งเซนค่ะ เปิดไปอีกนิดนึง โอเคนะคะ น้ำหนักให้อยู่ที่ฝ่ามือค่ะ เท้าราบพื้น เริ่มต้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกค่อยๆวาดแขนด้านข้างแบบนี้แล้วมองตามนิ้วมือขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ดึงแขนขึ้นสู่เพดาน น้ำหนักกดที่ฝ่ามือด้านขวากดลงบล็อก และยืดด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แหงนมองขึ้นค่ะ เราจะรู้สึกข้อต่อไหล่ได้ถูกยืดนะคะ กล้ามเนื้อด้านข้างได้ถูกยืดเช่นกัน หายใจตามปกตินับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และวางค่ะซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง เราจะทำทั้งหมดประมาณไม่เกินห้าครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไม่เกินห้าครั้งนะคะ เมื่อครบรอบแล้ว เราจะปิดด้วยท่าเด็กแบบยืดแขน แต่มีข้อแม้ มือยังคงวางอยู่ที่บล็อกนะคะ ค่อยๆโน้มสะโพกลงมา วางสะโพก วางก้นทับส้นเท้า แขนยืดไป วางมือไว้บนบล็อกแบบนี้ วางหน้าผากลงนะคะ หายใจเข้าออกค่ะสามรอบลมหายใจ หนึ่งรอบ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะ สองรอบ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ สามรอบ เงยหน้านิดๆ สูดลมหายใจเข้ากลับคืนสู่ท่านั่งตรง และหายใจออกค่ะ ท่าที่สองนะคะ เราเรียกท่าแมวยืดแขนนะคะ จะอยู่ในลักษณะเข้าท่าคลานเหมือนเดิมนะคะ นั่งทับส้น โน้มตัวมา วางฝ่ามือค่ะ จัดข้อมือให้ตรงกระไหล่นะคะ เปิดความกว้างเท่ากระไหล่ ตำแหน่งเข่าอยู่ตรงข้อต่อสะโพก เท้าราบพื้น อยู่ในลักษณะนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกงอข้อศอกลงสองข้าง วางหน้าผากลงค่ะ แบบนี้สมมุติเราจะยืดแขนขวานะคะเรายืดแขนขวาขึ้นไปเหนือศีรษะตั้งข้อศอกซ้ายให้น้ำหนักลงที่ฝ่ามือเหยียดแขนขวาเต็มที่ค่ะ แบบนี้ค่ะนะคะขณะเดียวกันนะคะเมื่อยืดไปแล้วยกฝ่ามือขวาขึ้นต้านแบบนี้นะคะระหว่างนี้หายใจเข้าออกจะรู้สึกตึงที่ข้อต่อไหล่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราอยู่ถึงสิบวินาทีได้นะคะเมื่อครบเวลากลับคืนสู่ท่าเดิมค่ะโดยเดินมือขวามาหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าดันตัวขึ้น หายใจออกคลายและกลับคืนสู่ท่านั่งค่ะท่าที่สามเราเรียกว่าวิดพื้นงอศอกนะคะ เราจะใช้กำลังที่ข้อมือข้อศอกและข้อไหล่นะคะเข้าสู่ท่านั่งแบบนี้และเข้าสู่ท่าคลานเหมือนเดิมนะคะนั่งทับส้นเดินมือไปด้านหน้าเข้าสู่ท่าคลานข้อมือฝ่ามือความกว้างเท่ากับไหล่หัวเข่าตรงกับข้อต่อสะโพกเท้าราบพื้น เริ่มต้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกงอศอกกางศอกและวางหน้าผากลงระหว่างมือขณะเดียวกันก้นสะโพกตั้งอยู่แบบนี้ค่ะค้างท่าไว้ค่ะหายใจค่ะหนึ่ง สอง สามกลับตัวขึ้นตรงนะคะหายใจเข้า หายใจออกคลายและเริ่มต้นใหม่นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะก้มตัวลงกางศอกวางหน้าผากลงระหว่างมือหายใจเข้าออกลึกๆหนึ่ง สอง สามหายใจเข้าดันตัวขึ้น หายใจออกคลายเราทำสองครั้งสี่ครั้งไม่เกินห้าครั้งและ คลายท่าด้วยท่าเด็กนะคะหายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปวางสะโพกทับส้นเท้าวางหน้าผากลงพื้นเหยียดแขนไปด้านหน้าคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่และหลังล่างทั้งหมดด้วยลมหายใจเข้าออกสามรอบลมหายใจนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเงยหน้าขึ้นสูดลมหายใจเข้า เงยหน้าขึ้นนะคะกลับคืนสู่ท่านั่งและหายใจออกค่ะ
ฝึกเหนื่อยแล้ว พักเก็บเสื่อกันก่อนจ้า
ครูค่ะแล้วถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ฝึกอะไรเงี้ยแล้วมาทำท่าบริหารไหล่แบบเข้มข้นได้ไหมคะ
ก็ไม่ควรเพราะว่าเวลาการสอนเนี่ย เราจะสอนจากน้อยไปหามากสอนจากง่ายไปหายากเพราะฉะนั้นตราบใดที่เขียนกอไก่และไม่สวยชัดเจนฮอนกฮูกจึงไม่มีอันนี้คือความคิดที่ถูกต้องคิดง่ายๆบ้างแล้วเดี๋ยวยากมันก็จะมาเองแต่มนุษย์ชอบคิดยากก่อน